iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
ดีมาดีมาบวกเลยบวกเลย
อย่าใจร้ายกับลูกศิษย์เลย แค่มูวี่
โอ้แต่บุย
อู้อื้อหือ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ต้องตีคิดตันมันวะ
ไม่ต้องไม่ต้องครับตีโง่ๆเลย
โอเคกันก็ เล่นมันเลยดิฟ้า
ดูทรงแล้วคงต้องมาคุบวงในกับอาจารย์อ่ะ
ถ้าอยู่ไกลๆมันจะนรกแตกหน่อย
นี่ให้บอสตีหมาไม่ติด ผมขอโทษครับ บอสหน้าตาไม่น่าครบเลยอ่ะ
โอ้โหครับ อือหือ
กระตุกอ่ะ
กระตุก คือคอมกากหรือว่าเน็ต
ผมก็อาจจะ
ผมว่ามันเป็นที่เซิร์ฟมันมากกว่ามัน
เป็นเซิร์ฟอ่ะ
PP เยอะนั่นเป็นมาตั้งแต่ PPP อ่ะ
ตอน
เนี่ย ping 700
นี้ ping เยอะตอนนี้ ping เยอะอยู่ปะ
ping เยอะ ping เยอะนี่ไม่ได้
ก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย
ping ละ ก็ได้เห็นแบบว่า
เดี๋ยวจบนี่แต่เจมลองออกไปเปิด VPN ดูหน่อย
โอเคนะ
ลองดูหน่อยอยากรู้เหมือนกันเนี้ยว่าจะยังไง
โอ้ อันนี้บอสตัวสุดท้ายยัง
ครับเนี่ยตัวสุดท้ายละ
โอ้โหเนี่ยนะ ว้าว
จะเอาสักกี่ตัวล่ะครับ
เออ
บอกว่าอะไรวะโอ้โห
นี่มันจบง่ายจังอะซิทีเดียว
จะจบง่ายซีเซียว
เฮ้ยได้ประดับสีเหลืองมาเหลือง
ตี damage แกใส่ชุดเลยอยู่เนี่ยนัดทำไมดู damage น้อยๆ
ฮะใส่ชุดฮิว
โอ้ยสตีเลยลงดันเขาไม่ใส่ฮิวกันแล้ว เตะไปลงใส่ฮิวแต่ปกติก็เล่นปกติแหละไม่ต้องเล่นแบบฮิวมันเสียเวลาเพื่อนจริง
อ๋อคือบิวสเตปมัน
เสียเวลาเพื่อนเออจริงๆถ้าเกิดเล่น dungeon อะปกติ
อ๋อ แล้วผมใส่จะได้ใส่ soldier ตลอดไงเอ้ยจะได้ใส่นี่ตลอด
ใส่ berserk ตลอดเลย
เออ
นี่มันจะพัง
แต่มันจะฮิ
เจมตี
แล้ว
วเบานะ
ตาเจมตีตาเจมตีแล้ว คนร้ายเกิดใกล้ๆนี่แหละดี ตัวตีนะตีเลยครับตีเลยตาเจมตีแล้วนี่ ระวังตายระวังตาย
บล็อกอยู่
คนร้ายเกิดอ่ะคนร้ายเกิด
เจ็ดโอเจ็ดโอเจ็ด
damage เราจะน้อยเห็นไหม damage เรา burn ช้า เดี๋ยวแม่ง เกิดอะไรนักหนาเนี่ย ถ้าเจนสังเกตสัญลักษณ์บนก้อนหินอ่ะมันจะมีรูปสีฟ้าๆนั่นเมื่อไหร่ก็คือห้ามตี
อ๋อ
ได้
โอเค
หรือว่าอีดอกนี่จะเลิกตามผมยังไงอาจารย์ แม่งวนเวียนกับผมชิบหายเลย
โอเค burn
เดินไปเลย
เฮ้ย burn ไม่ติดโอ้ burn ไม่ติด
ตอนนี้เลยตอนนี้เร็วตอนนี้เร็ว
โอ้ยล่วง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 
ลองตายลองตาย
เสียเวลา burn
โอ้ไปยืนตรงกลางจะชุบไม่ขึ้นเอา
รีบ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 
โอ้แต่เจมายืนอย่างนี้มันเป็นหิน ชุบจะชุบไม่ขึ้นโอ้โหบ้ามายืนตรงนี้ ยืน burn แถวนี้ก็ได้มันเป็น hitbox ขนาดใหญ่ตีตายดิแม่ง ตัว burn นะเจม
ก็รอ burn อยู่ในจาน
อย่าเข้าไปในวงกันอีกนะขอร้อง
โอเค
แล้วเจมตายเมื่อกี้เป็นเรื่องเลย
อือหือ
เจม burn ครับ burn อย่าเข้าใกล้นะ จบไปจะได้จบไปตอนนี้เลย
ยิงยิง
ไปเลย
เออ
เออคุย
ใครชวนลงผ่าสองนี่ยังไม่ลงด้วยแหละ
สองนี่ลงง่ายนะถ้าคนเยอะ
มึงไม่ต้องมาโวยวายกูเกลียดมึง แม่งไล่ตามมึงกับผัวกูนั่นน่ะ
โอ้ Citadel Flame complete
เจ็ดเค อาจารย์
เฮ้ยแม่ง
เออ เนี่ยมา